โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ แต้มนี้น่าจะไซส์สวยครับ มัน กัดแบบดื้อๆเลยครับโดนไหม เรียบร้อยครับโอ้โหอยู่ครับอยู่แล้วครับ
ก็ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อากาศเปิดนะครับ หลังจากที่ฝนตกมา 3-4 วันนะครับวันนี้ก็อากาศเปิด นะครับ ก็ออกมาหาตีปลาช่อน ตามหมายข้างทางนะครับ ก็ จะเป็นหมายทั่วไปตามข้างทาง ถ้าหมายก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหมาย คลองธรรมชาตินะครับ มองเห็นหมายเปล่าไม่รู้ด้านล่างนู้นนะครับ น้ำแล้วก็เลื้อยไปนู่น ก็ด้านบนก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กัน เดี๋ยวผมจะเดินเลาะไปเรื่อยๆเอาขี่มอเตอร์ไซค์เลาะไปตามทางนี่ครับ ว่าจะมีผลงานไปฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะครับไปถ้าไงไม่รอช้าเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยวันนี้ว่างนะครับ ก็เลยเลาะหาตีปลาช่อนข้างทางนะครับ
กัดแล้วครับ โดนไหม เรียบร้อยครับโอ้โหอยู่ครับอยู่แล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ มีตัวนะครับ ปลาอยู่ไหนเอ่ยปลาอยู่ไหนโอ้โหขึ้นมาแล้วครับ รอเลยครับ ครับจอดรถตีนกลางถนนนี้เลยครับ บาสมานี่เลย นี่ครับแต้มแรกนะครับ คิงฟ็อกนะครับสีเขียว กบยางคิงฟ็อก โอเค
นี่นะครับ แต้มแรกนะครับกับหมายปลาช่อนข้างทางนะครับ ซัดเจ้าไอ้ กบยางคิงฟ็อกเข้าไปนะสีเขียวโอเคสวยงามนะครับ แต้มแรกมาไวครับเดี๋ยวไงก็ตามกันต่อนะครับ โอเคไปเดี๋ยวติดตามแต้มต่อไป
ตามกันต่อนะครับได้ไปแล้วแต้มหนึ่งนะครับ กบยางคิงฟ็อกนะครับ สีเขียว เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับโอ้โหสวยงามครับ ขึ้นมาแล้ว นี่เป็นแต้มที่2นะครับ โอ้มันกัดอะไรเข้าไปนะครับ เจ้า คิงฟ็อกนะครับ กบยางคิงฟ็อกนะครับ สี เขียวนะครับโอเคนะครับก็ อุ้ย ไซส์ก็สวยนะครับแต้มนี้ใหญ่กว่าแต้มแรกนะครับ โอเค สุดยอดครับ ไม่ธรรมดานะวันนี้อากาศเปิด ก็น้ำใหม่ด้วยครับปลาก็ถือว่ากัดดี2แต้มแล้ว โอเคนะถ้าไงก็ไม่รอช้าเดี๋ยวเรา มาตามแต้มที่3กันต่อนะครับนี่ก็2แต้มนะ แต้มนี้จะสวยกว่าแต้มแรกนะครับโอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวที่มันกินเข้าไปนะครับในคอมัน เอาปากน้อยเนี่ย คิงฟ็อกสีเหลือง โอเคตามลุ้นแต้มที่3มาตามกันต่อนะครับ2แต้มแล้วนะครับ ดันน้ำตามครับไม่กัดนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหไซส์ใหญ่ครับ แต้มนี้น่าจะไซส์สวยครับ มัน กัดแบบดื้อๆเลยครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โหไซส์สวยครับโอ้โหไซส์โลครับ ยืนตีอยู่ที่เดิมนะครับ โอ้โหไซส์สวยครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ แต้มนี้ใหญ่ กว่าเดิมเยอะเลยครับเนี่ย ดูนะครับ ว่ามันกินอะไรเข้าไปนะครับ อ้าปากนะครับ นี่ครับโอ้โห คิงฟ็อกนะครับสีเหลืองเลือดอาบแล้ว โอเค ก็ โอเคนะเพื่อนๆก็3แต้มนะสวยๆเลยโอ้โห ไซส์นี้ ใหญ่กว่าเดิมอีกครับ3แต้ม ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ สภาพหมายด้านหลังนะครับ สวยๆเลย โอเค3แต้มแล้วนะครับฟ้าเปิดแล้วก็มีลุ้นนะครับ ตามกันต่อนะเพื่อนๆแต้มที่4นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแล้วลุ้นแต้มที่4กันต่อนะครับ
ก็โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับทริปนี้คงต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้แล้วครับก็สภาพอากาศไม่เป็นใจนะบ่าย 3กว่าๆจะ4 โมงเอง ฟ้าฝนก็โอ้โหครึ้มมาอีกแล้วครับฟ้าเปิดแป๊บเดียวเอง ก็วันนี้ออกมาตอนเที่ยงนะครับกินข้าวเที่ยงออกมาแล้วแล้วก็นี่ครับผลงาน2 ชั่วโมงกว่าๆ3 ชั่วโมงนะครับตี3 ชั่วโมง3 แต้มครับ ก็สวยๆนะครับ นี่ครับ ก็ยังพอมีผลงานไปฝากเพื่อนๆนะครับถ้าฝน ยังไม่ตกก่อนเนี่ยโอ้โหกะว่าจะตีให้ถึง6 โมงนะครับแต่ว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงต้องจากลากันไปเพียงภาพนี้นะครับแล้วก็ เจอกับผมใหม่ได้ในทริปหน้านะครับกับช่องสไตล์9นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยว ฝนจะตกแล้วครับก็เดี๋ยว จะเปียกเอานะครับโอเค บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดี FC ทุกท่านครับ